ปัญหาดอกดอกร่วงดอกหล่นลุงมีเนี่ยบ่
บ่มีเด้ครับ
น้ำนี่ก็ระบบ
ครับระบบน้ำ
ระบบน้ำหยด
น้ำหยดแล้วก็
ใส่น้ำน้ำใดขึ้น
ครับน้ำมันโซลาร์เซลล์ครับ
โอ้เก็บแดงเก็บเขียวลุง
ส่วนมากเก็บแดงครับ
มันเก็บแดงเนาะ
ครับครับปุ๋ยรองพื้นทีแรกเลยกับปูนข้าวเตรียมดิน
ครับ โอ้เตรียมดินที่ปูนขาว
ปูนข้าวครับโรยกับ กับปุ๋ยรองพื้นครับธรรมดาแล้วแต่
ครับ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ครับบ่าวต้นเดอะซีรีส์วิถีเกษตรชาวบ้านพาพี่น้องมาอยู่ที่สวนบักพริกของพ่อลุง เชียงชัยกานะครับ พิกัดก็อยู่ที่ บ้านนาโอ ตำบลนาเดือ อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมนะครับเด้อ เป็นเส้นทางรอยต่อระหว่าง บ้านนาโอกับบ้าน งิ้วครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อลุงครับ ครับเอ่อพ่อลุง ปลูกบักพริกนี่มันหลายปีแล้วบ่ลุง
ปีที่สามแล้วครับ
ปีที่สามแล้วเนาะ
ที่เสิร์ฟหน้าแล้งครับ
ครับ
เฮ็ดมาปีที่สามแล้ว
ก็พอได้อยู่ อืม วันนี้ ผมมาเบิ่งนี่มันมันบ่มี ใบหงิก
บ่มีบ่ค่อยมี
ใบใบงอใบเหลืองบ่มีเด้พ่อลุง
บ่ค่อยมีมีแต่เพลี้ยเล็กน้อยครับ
เออ แต่ว่า
มัน
เคมีบ่ค่อยได้แทบจะบ่ได้ใช้ทั่วไปว่าเถาะ
มักใบสะเดาใบหยังพ่นก็มีบัด
อืมครับ
แล้วเทื่อก็เปลี่ยนก็เอาพวกแฟบพวก
เอ๊ะ อย่า ครับ
น้ำยาสไลด์มันหยังพ่น
อืมยาสูบยาสูบเนี่ยว่ากันไปเนาะ
ครับ ยาสูบก็มีลางเทื่อ
ครับ ประมาณสองสามงานได้เนาะ
เออราวๆนี่แหละครับ
ครับ ปลูกเสียมกับผักซีด้วยครับพี่น้องผักชีลาวเก็บแดงเก็บเขียวลุง
ส่วนมากเก็บแดงครับ
มันเก็บแดงเนาะ
ครับ
ขายโลเท่าไหร่ครับนี่
ก็เห็นตลาดเพิ่นว่าโลละห้าสิบครับ
โลละสิบแต่ว่าพี่น้องบ้านเฮามาซื้อยี่สิบบาทก็ขายสิบบาทก็ขาย
ขายครับขายได้ปันพี่น้องกินครับอันนี้คือที่หลักๆก็ที่เน้นๆก็มีแต่บุญมามิกฟอสนั่นแหละครับ
ขาย ครับ ของบุญมาพันดวงของพ่อใหญ่พันดวงนี่เนาะ
ครับแล้วก็ฟาดกูอะไรฟาดกู
ครับ
พ่นตอนเช้า
ฝนยามยามเช้าก่อนก่อนก่อนสวยก่อนแดดแห้งนี่บ่
ก็ ก็แดดออกครับ
โอ
บุญ้มา ฟาดกู
ครับ
ก็ใช้ปุ๋ยก็สูตรสิบหกยี่สิบศูนย์เนาะ
สิบหกยี่สิบศูนย์สูตรเดียวนี่บ่
ปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยงามแล้วก็ ปุ๋ยเอามากก็มีสิบห้าสิบห้าตาหัวคันให้นี่แหละ
โอ้สองสูตร
ธรรมดาครับสองสูตรแค่นั้นครับกับปุ๋ยรองพื้นทีแรกเลยกับปูนข้าวเตรียมดิน
ครับ โอ้เตรียมดินที่ปูนขาว
ปูนข้าวครับโรยกับ กับปุ๋ยรองพื้นครับธรรมดาแล้วแต่สูตร
ครับ อันมีมีถ้าเป็นพี่น้องถามมาว่าเอารถแบบไหนรถรถรถในร่อง
โรยตามหลุมที่เราสิปลูกครับ
โอ
สมมุติเราสิปลูกเว้นระยะห่างแล้วเราจะ
้
สามสิบถึงห้าสิบ
ครับ
ห้าเซนแล้วเราก็ปลูกยอด
แล้ว ครับ
คุกคุกคุกปุ๋ยกับปูนข้าวให้มันปูนข้าวจะเป็น
อืม ครับ
แนวฆ่าเชื้อมันฆ่าเชื้อดิน
ระยะห่างนี่
แล้ว
สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบก็ได้
ครับ
ก็แล้วแต่ว่ามักเนาะ
ครับ
ทรงผมใหญ่ผมสูงบ่ค่อยสูงนี่เนาะลุงเนาะ
ปีนี้บ่สูงครับ
บ่สูงแต่ว่าหมากนี่เนาะ
มากครับมันดก
เออแต่ว่าหมากคักขนาดนี้พี่น้องนี่นี่
มาก
นะครับ ที่เป็นเหลืองๆนี่บ่แม่นหญ้านี่พี่น้องผักชีครับผักชีลาว
ผักชีลาว
ครับเขียวๆนั่นคือเป็นร่องกับบักพริกเนาะลุงเนาะ
ครับ
ครับ มากี่ลีพี่น้องเก็บ จักรุ่นเลยครับเก็บเป็นรุ่นหรือว่าเก็บไปเรื่อยๆลุง
เก็บไปเรื่อยๆครับ
คือเม็ดมา มาเพาะเองบ่
ซื้อเม็ดมาเป็น สองปีที่ซื้อโอซาปีนี้ซื้อเม็ดหมดครับ
โอ้ซื้อมาเพาะเองเลยเพาะ
ซื้อมาเพาะเองครับเพาะเพาะตามคือแปลงครับคือแปลงผักเขานี่ครับ
เพาะ โอ้เฮ็ดเฮ็ดแปลง อ๋อบ่ได้เพาะฐานเนาะ
บ่ได้ บ่ได้เพาะถาดครับ
มือจังมื้อจังย้ายย้ายมาปลูกนี่มาลงมาลงแปลงปลูกนี่
เดือนสองเกือบเดือนพอได้มันก็ได้
โอ
ก็ต้นขนาด
้
ยี่สิบถึงสามสิบเซนนี่แหละ
ห่างระยะห่างนี่บ่บ่ฮอดสองเมตรดอกเนาะ
บ่ฮอดครับเราวางเม็ดครับ
เออทีแรกผมไปว่าสองเมตรนี่หั่น
เราเม็ด บ่ว่าวางเม็ด
ปลูกขายส่งตลาดหรือว่าจั่งใดครับนี่
ตามพี่น้องกินนี่ครับเพราะว่าบ่ได้ใช้นั่นหลายนะบ่ได้ใช้ยาใช้หยังหลายปลูกแบบธรรมชาติเท่าไหร่ครับ
อืม ครับ บักพริกนี่พันธุ์หยังครับลุงนี่พันธุ์ พันธุ์พันธุ์ฮอดบ่ฮอดจินดาเนาะจินดาบ่
ฮอตจินดามันอย่างนี้แหละครับ แต่รสชาติมันจัดนะครับปีนี้กิน
เออ ครับ
มันก็กินไป
เอาที่ตั้งหม้องนี้นี่มันมันอยู่บ้านหยังบ่ลุง
เป็นที่ของหมู่สี่ของบ้านนาอูครับ
สิบ้านนาโอ
ติดทางเส้น เส้นนาคอยไปนาเต้าครับระหว่างจากทางแยกมาราวๆกิโลนึงเลยนะครับหรือมาจากนาเต้าก็ว่ากิโลนึงคือกันครับ
อืมแต่ว่าลุงนี่เป็นคนบ้านมัน
บ้านนาโอครับ
บ้านนาโอ
ครับ ถามพี่น้องบ้านนาโอฮู้จักหมดเสียงเดียวครับ
เอ่อ
พี่น้องบ้านนาเต้าคือกันถามพี่น้องบ้านนาเต้าก็ได้คือกันว่า โทรมาปรึกษาก็ได้ครับ
เอาเบอร์เบอร์โทรก็ได้บ่ลุง
ศูนย์หกหนึ่ง ห้าศูนย์ห้า สี่สี่สองเจ็ดครับเฟซ
ครับถ้า
เฟซบุ๊กก็ตาเซียงชัยกาแล้วครับพิมพ์คำว่าเซียงชัยกามันจะขึ้นเลย
ถ้า ครับครับ
เป็นเพื่อนเลยครับ
อ่าถ้าพี่น้องจำบ่ได้เดี๋ยวผมขึ้นขึ้นให้หน้าจอเด้อครับเด้อ
ครับผม
นะครับพี่น้อง ครับ เอาสุดท้ายนี้ขอบคุณพ่อลุงหลายๆนะครับเด้อพ่อลุงเสียงนะครับเนาะ เขาอยู่ดีมีสุขนะครับเด้อขอบคุณครับ สวัสดีครับ